ไอ้ใครมาคุณเจนเหรอ
เห็นนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอนานเลย
คุณเจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณซอสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่ครับเนี่ย
ปา ค่ะมีคนดึงลงมาให้อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อ๋อครับ
อ๋อนายกเพิ่งเอาบ้าน
<laughs>
มาให้ผมครับ บ้านหลังเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ พาทัวร์เลย
อลังการมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่พาชมบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับพี่เปา
หืม
ไปพาเขาไปชมบ้าน อันนี้เป็นบ้านหลังตั้งแต่ ผมเข้าเมืองสตาร์ทาวน์มาแรกๆเลยครับที่ประมูลได้
อ่าค่ะแล้วยังค่ะเดี๋ยวเชิญคุณตอค่ะเล่าหน่อยค่ะ detail บ้านห้องไหนทำอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่มีเรื่อง บ้านนี้มีเรื่อง หลายอย่างครับ
ใช่ใช่คือ
ค่ะเช่นอะไรบ้าง
ใช่
หลังเนี้ยมีคนเคยมาขอซื้อประมาณ45 ล้านนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ขาย
ใช่
อืม
แล้วผมก็ซื้อมาในราคา20กว่าล้านเองครับได้กำไร20กว่าล้านผมคิดว่าไม่ขายดีกว่า
อ๋อเพราะว่าเรารักและผูกพันใช่ไหมคะกับ
เป็นการ
ใช่ครับ
หลังนี้
ใช่ครับส่วนหนึ่งครับเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจน้องๆด้วยครับ เวลามายืนอยู่ที่นี่มันรู้สึกดีครับ
เจระวังโค้งคาบอะไรตกอยู่แถวนี้นะครับ
ค่ะ <laughs>
คาบอะไรครับพี่เปา
คาบอะไรคะ อ๋อพี่
คาบเหงื่อคาบอะไรใครมานอนไงเออระวังคาบ
อ๋อ
อ๋อนึกตกใจค่ะนึกว่าคุณต๊อดไม่ได้ถูบ้าน
เหงื่อคาบอะไร อืม
อ๋อถูกครับถู
ห้องนี้มีประวัติความเป็นมาไงคะคุณต๊อด
ทับหัวหลานครับ ใครนอนที่นี่ก็คือทับหัวหลานเลยครับ
อ๋อก็คือ
คือถ้าผู้หญิงเข้านี่คือสตาร์หัวเงาหัวไม่มีแล้วครับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
สตาร์ขาดครับ
เพราะว่าน้องๆแต่ก่อนผมมาทำแสบไว้เยอะครับที่นี่ไม่ใช่ผมนะน้องๆผมครับ
อืมอืม
อืม
เวลาแบบ ไปคุยกันที่แลนกลางหรือว่ายืนที่แลนตรงไหนก็พามาจบที่นี่ครับ
อ๋อพามาจบที่นี่หมายถึงพามากลับมาพักผ่อนที่นี่
จบอะครับ
จบครับจบ
จบ
จบแต่เจ็บอะครับ
อ่ะ อ๋อแล้วคุณต๊อดเคยพาใครมาจบที่นี่ไหมคะ
เออไม่เคยครับไม่ค่อยยุ่งแบบนั้นครับเพราะว่าตอนนี้โสด
ใช่ใช่ตอนไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ครับ
อืมก็คือด้วยความที่เราหัวหน้าแก๊งด้วยอะเนาะใช่ไหมคะเราก็ต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึงเรื่องพวกนี้คุณต๊อดก็คงไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรแต่ว่าเป็นน้องๆที่ทำตัวไม่ดีเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นครับผมประมาณนั้น
แล้วพี่เปาล่ะคะเคยพาใครมาจบไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยครับไม่เคย คุณเจ็บจริงผมเจ็บใจอะครับ
อุ๊ย
ฮะ
แล้วคุณเจนสบายดีไหมครับตอนนี้
สบายดีค่ะ พอดีเจนตั้งใจอยากจะมาหาเนี่ยค่ะมาหาคุณต๊อดมาหาพี่เปาเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับว่าไงครับว่าไง
ดีมากเลยครับที่ไม่ลืมกัน
<laughs> แล้วก็มีเรื่องอยากมาถามด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะพี่เปาเชิญตรงนี้นะคะยืนข้างๆกันเลยค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับ
เอาตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นห้องแห่งประวัติศาสตร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วเราก็ตรงนี้เลยค่ะพอดีเจนอยากจะมาถามนิดนึงค่ะคุณช่วยอัปเดตสถานการณ์ของเสียมาได้ปัจจุบันตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ผมโดนใบแดงไปแล้วผมกลับมารอบนี้ผมคิดว่า รอบนี้ น่าจะ เป็นงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการแหลมเกิดขึ้นครับ แล้วก็น้องๆที่มาใหม่ก็ ยังไม่ได้ปรับจูนมากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็ต้องจูนกันอีกหน่อยครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาครับ น้องๆทุกคน
จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อืม
แต่ตอนนี้แก๊งก็กำลังเดินหน้าต่อครับ
นั่นแหละครับคุณเจนอืม
แต่ไม่รู้ว่าจะมีเฮี้ยตัวไหนมันขัดขาหรือเปล่า ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
อ๋อก็คือแบบว่าหมายถึงคุณตอจะหมายถึงว่าแบบ มีอุปสรรคมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วเสียไม่ได้เซตปัจจุบันนี้ค่ะเราตั้งเป้าหมายไว้ไหมคะว่าเราจะทำอะไรบ้าง สำหรับในเจนล่าสุด
อ๋อก็ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอันดับแรกนะครับก็คือชิงบ้านก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็ เคลียร์คนออกให้หมดครับเคลียร์คนสำหรับคนที่แบบไม่มีใจอยู่ SMD นะครับก็เคลียร์ออกตรงนั้นออกให้หมด แล้วก็เปิดใจรับคนใหม่แล้วก็มาจูนกันครับ แล้วก็ ไล่ไปตีตีจากแก๊งเล็กๆไปเรื่อยๆครับขอเขาเล่นนะไม่งั้นก็
ค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกอ่าอ่าใช่ครับ
ประมาณนั้น
ตอนนี้มันเซตใหม่เกือบครึ่งหนึ่งอะครับ
กลัวเดินแรงและแกงหกกันเลยครับ ประมาณนั้นครับมันมีอยู่แล้วครับพวกอิจฉาแบบตาร้อนนะครับ
อืมก็คือคุณกำลังคิดว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่พวกคุณกลับมาแบบรันกันเต็มระบบเนี่ยน่าจะมีใครหลายๆคนที่อิจฉาคุณถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยผมมาแป๊บเดียวเนี่ยผมมีกลับมาแบบมีสวิตช์เบสเลย
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ไม้ด้วยครับนี่ นี่
สุดยอดเลยค่ะ
ขึ้นอาวุธเรียบร้อยแล้วครับ
คือด้วยความที่มันนี่ไงมันก็แบบน้องๆแบบน้องๆมันเตรียมมาเยอะแบบพี่ก็เตรียมไว้ให้ด้วยแล้วมันก็เติมด้วยใช่
เริ่มมา พี่เปาก็กลับมาก็ต้อนรับอย่างดีครับให้เงินมาประมาณ 80 ล้านมาขึ้นอาวุธครับ
ใช่ อืม
อ้อ
ก็เลยกลับมาได้ไวอะครับ
ใช่ครับใช่
สุดยอดเลยค่ะดีเลยค่ะแล้วครั้งนี้การกลับมาของคุณนี่จะเป็นคุณต๊อดร่างทองแล้วหรือยังคะเนี่ย
โอ้ผมไม่สนแล้วครับผมว่าผม take care คนอื่นมาเยอะแล้วผมก็จะเล่นตามในแบบของผมอะครับ
อืม
ผมก็ไม่อยากให้น้องผมเสียเปรียบด้วย ผมว่าผมเสียเปรียบมาเยอะละใจดีมาเยอะแล้วครับ รอบนี้อันไหนผิดถูกผมไม่สนละ น้องผมถูกเสมอครับ
อ่ะ ใช่อ่าอันนี้เห็นด้วยครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณตอสแล้วก็พี่เปาค่ะฝากถึงคู่ปรับอย่าง Diamond Head แล้วก็แก๊งอื่นๆในเมืองหน่อยค่ะ
พี่เปาเลยได้ไหมอันนี้ผม no comment อะ คืออ่ะผมฝากให้ก็ได้ ไม่ต้องจี๊ดพี่ไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นหวานเจี๊ยบรู้เรื่อง
ก็ขอเวลาหน่อยขอเวลาฟอร์มทีมให้เป็นระบบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ใช่ครับประมาณนั้นมาปุ๊บแหมจ้องจะแบบจะกดกันอย่างเดียวเลยดิ
มันเพิ่ง อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งแหละอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งเข้ากันอย่างงี้
กัน
ขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวหน่อย
ใช่ เพิ่งโดนอันนี้ไปทหารไป แต่ไปอยู่
อ
มัน
JK ก็ได้อะไรเยอะมาครับกลับมาเยอะ
ืม อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากไปอยู่ JK มาได้ไปแบบว่าเล่นกับคุณลุงแม็กมาด้วยไปฝึกฝนฝึกซ้อมเพิ่มเติมมา
โอ้ดีครับลุงแม็กเป็นผมคิดว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ดีมากครับสำหรับผมอะแต่ก่อนอาจจะมองแบบ ไม่แบบไม่เท่าไม่ดีครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยน mindset ความคิดแล้ว คือพอมาได้สัมผัสเขาจริงๆเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากแล้วก็เป็นผู้ชายที่ผมรักมาก รักมากจริงๆครับ
อย่าทำเป็นโอกไอเหี้ยตุ่นทำเป็นเจ๋งเหมือนเท่อะแต่
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบว่าเป็น
รักนะคะพี่
เป็นต้นแบบแล้ว
รักแบบลุง
คิง
กันนะ
ใช่ครับไม่ใช่เป็นเกย์นะครับรักแบบลุงนะ
โอเคค่ะ
เป็นต้นแบบที่ดีครับลุงแม็กอะใช่
ครับประมาณนั้น
ทำให้ตอนเด็ดขาดขึ้นเยอะครับกับแก๊งไงครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เด็ดขาดเพราะไปเอาวิชาจากลุงมาเยอะครับ ได้วิชามาเยอะ
นี่ครับ แล้วก็นี่ครับพี่ชายผมที่ขาดไม่ได้เลย คือตอนกลับมาผมคิดว่าแล้วแบบตัวเปล่าไม่มีแน่นอนพี่ชายผมบอกว่า ถ้าเองกลับไปอ่ะ พี่เตรียมของไว้ให้แล้วนะทั้งเงินทั้งอะไรกลับมานี่ ลงเครื่องครั้งแรกที่สตาร์ทาวน์ต้อนรับดีให้รถกาชาใหม่มาด้วยครับ
อืมก็คือได้รับการสนับสนุนจากพี่เปาด้วยใช่ไหมคะ
ในราคา 30,000เลยนะ ใช่ครับประมาณ30,000 OC ด้วยนะคันนั้นอ่ะ
โอ้
ให้ผมแบบได้ขึ้นเลยต๊อดขึ้นเลย เงิน 80M ด้วย ใช่ครับใช่
ยอดเลยค่ะ
ดีครับตะ
แล้วก็คิดถึงคุณเจนด้วยครับคิดว่าเออ
โอเคค่ะ <laughs>
คุณเจนแต่ว่าผมไปเจออยู่นะคุณเจนไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะ
เห็นใน story ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้อะไรครับ
อ๋อเปล่าครับ
อ๋อครับผม
อ๋อหมายถึงว่า story อ๋อที่แบบพี่เปามีความรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ครับใช่ครับ สำเนียดปากไหมพ่อมึงอะ
คุณต๊อดอวยพรหรือยังคะตอนนี้พี่เปาเขามีแบบว่าความรักแล้วนะคะเขาไม่แบบอกหักอีกแล้วอ่ะ
อ้าวพี่ชายมีความรักแล้วเหรอ
ฮะ
ไหนบอกว่าเลิกแล้วไงพี่
ก็ กลับมาคุยกันพอได้ครับ
ผมเป็น FC พี่นะครับ
กลับมาคุยกัน
อ๋อโอ
ผมเป็นกำลัง
ได้ครับน้องชาย
เคครับ
ใจให้พี่นะใครจะ
ครับผม
อ๋อแล้วคุณต๊อดมีความรักหรือยังคะ
ว่าพี่ยังไงพี่ไม่ต้องไปสนใจอย่าไปแคร์ใคร
ครับ น้องรามจันทร์เรื่องความรักของผมเหรอครับ ผมไม่มีอะครับ แต่ว่าถ้าแบบผมก็อยากหาอยู่ครับแต่หาคนรู้มืออะครับ แต่หาไม่ได้เลย มีแต่คนแบบมารักแค่ในเกม แต่ผมอยากหาคนที่แบบว่าจริงใจแล้วแบบ
อ๋อ
รู้งานนะครับรู้งานกันนะครับว่าแบบรักในเกมแล้วไปจบที่ไหนกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นครับผมหาอยู่ครับ
อ๋อก็คือคนที่คุณต๊อดกำลังตามหาอยู่ปัจจุบันก็คือคนที่รักในเกมแต่สามารถออกข้างนอกได้ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมอยากได้แบบนั้นครับใช่ครับ
อาเราก็เลยยังไม่เจอสเปกก็เลยยังไม่ได้แบบลงเอยหรือว่าเดินหน้าจีบใครเพราะกำลังตามหาผู้หญิงคนนั้นอยู่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีมารผจญชอบขัดขาด้วยครับแบบบางทีผมเจอครับแล้วก็ส่งรูปแบบผมแบบตอนเป็นพระคอดำๆอย่างเงี้ยให้สาวอะครับ
ใครเป็นคนทำแบบนั้นคะ
ไอ้เหี้ยสัตว์นรกครับไม่รู้เหมือนกันครับมีครับคุณเจนมีครับ สาวก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
นั้น
แต่ก็ยังหาอยู่ครับหาอยู่นะครับฝากด้วยนะครับ
นั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะคุณต๊อดโฆษณาตัวเองนิดหนึ่งได้ไหมคะหลังจากการกลับมาครั้ง
อ๋อได้ครับ
เล็กสั้นขยันซอยไหมครับตา
นี้เราชอบผู้หญิงแบบไหน type แบบไหนสเปกแบบไหนอะไรอย่างงี้เชิญค่ะโอกาสนี้เป็นของคุณแล้วค่ะ
อ๋ออ่าสวัสดีครับคือ ผมชื่อตอนนะครับอายุ24นะครับ สเปคของผมคือ ผู้หญิงผมยาวๆถึงไหล่ครับ แล้วก็ไม่ดัดฟันครับ หรือว่าดัดฟันก็ได้ครับแต่ว่าถอดรีอะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็ส่วนหน้าอกก็
อืม
บึ้มบ้ามหน่อยนิดนึงแบบไม่ใหญ่มากครับ อ่า ไม่ผอมมากไม่อ้วนมากอยู่กลางๆหรือว่า ลดจากอวบมานิดนึงก็ได้ครับใช่ครับ หน้าตาก็ ต้องคิดอีกทีครับหน้าตาอันดับแรกครับไม่หล่อครับแต่เลือกเนาะ ต้องพูดอย่างนี้ครับขอเลือกหน่อยนิดนึงครับ แล้วก็ ถ้าได้มีอะไรด้วยผมสัญญาว่าผมจะฝังลูกนิมิตเลยอาจจะมีลูกเลยครับ ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
ถ้ามีรายการครั้งแรกกับผู้หญิงครับ
คือเอาทองเลยนะ
ก็ประมาณนั้นครับ
โอเค
สเปคผมก็ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นสเปกของคนทั่วไปเนาะไม่ได้แบบมากมายอะไรเกินไปไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับหรือว่าแบบมีไลน์ก็รับได้ครับมีไลน์ก็รับได้ครับ
อืม
ส่งซออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณต๊อดที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณพี่เปาด้วยค่ะ
คุณเจน
ครับคุณเจนครับ
แล้วคุณเจนแล้วคุณเจน
คิดถึงคุณเจนนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณเจนยังโสดอยู่ไหมครับเนี่ยหรือว่ายังไงครับคุณเจน
คิดถึงเหมือนกัน โสดอยู่ค่ะ
ว้า
อ๋อ
ย
คุณเจนก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ใช่
อืม
เขาแอบขำขำอะไรครับ พาไปเข้าแก๊งยัง
เข้าแล้วพี่